สวัสดีครับสวัสดี FC การชนะทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นหลังเกมนะครับเราไปเริ่มที่หลังเกมหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่เปิดรังแอนฟิลด์ชนะบอร์นมัธไป3-0นะครับเห็นอะไรจากเกมนัดนี้บ้างมีบทสรุปอะไรบ้างนะครับรวมถึงการมองกุนซืออาร์เนอร์นะครับหลังจากที่ผ่านมาแล้วเนี่ยในเกมลีก5นัดผ่านไปเห็นอะไรจากในตัวเขาความแตกต่างจากยุคของ JK มาถึงยุคของ AS มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นตัวคำตอบส่วน ประเด็นหลังเกมของเชลซีของแมนยูของสเปอร์อดทนรอนิดหนึ่งทยอยทำให้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูประเด็นแรกก่อนครับภาพรวมของเกมที่หงแดงทุบเอาชนะบอร์นมัธ 3-0 ครับก่อนเกมเนี่ยผมเชื่อเลยว่าแฟนบอลหงแดงหลายๆท่านอาจจะมีความกังวลนะครับเพราะว่าใน line up ในเกมรุกเนี่ยมีการเปลี่ยน โดยที่ดาร์วินนูเนสนะครับปักหลักอยู่หน้าเป้าขวาคือซาร่าซ้ายเป็นหลุยส์ดิอาซครับแต่การประสานงานระหว่าง3คนนี้ที่ลงเล่นตัวจริงพร้อมกันเนี่ย ตาม stat ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะแพ้พาเลสที่แอนฟิลด์ 0-1 แพ้เอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์ค 0-2 นั่นคือความน่ากังวลแต่หลังจากจบเกมดิอาซยิงได้ 2 โม assist ได้ 1 และดาวินซัดประตูสุดสวยโค้งงามๆ อีก 1 ลูกแล้วมันก็เป็นประตูแรกสำหรับเขา นะครับในยุคของกุนซืออาร์เนอร์คุณได้เห็นแล้ว ว่าความรู้สึกของดาวินนูเนสเนี่ย เป็นในทิศทางที่แบบโอเคมันปลื้มมันดีใจเขาต้องการสิ่งนี้ต้องการสร้างความประทับใจให้กับกุนซือคนใหม่ว่าเขาเองก็คู่ควรกับการยืนตัวจริงให้กับทางลิเวอร์พูลเหมือนกัน เกมนัดนี้นะครับ การที่บอร์นมัธเนี่ยโดนยึดประตูคืนเพราะว่ามีช็อตล้ำหน้ามันเปรียบเสมือนเป็นการปลุกให้ นักเตะลิเวอร์พูลทุกคน ตาสว่างครับแล้วตั้งใจกันมากขึ้นคือประมาณว่าเฮ้ย บอร์นมัธมันเอากูแล้วอ่ะ ถ้ายังเล่นอะไรแบบนี้เล่นหลวมๆมีสิทธิ์โดนคาบ้านได้เหมือนกับในเกมเจอกับ Forest ดังนั้น สติต้องมาสมาธิต้อง 100% ความมุ่งมั่นต้องมาเต็ม เพราะหลังจากนั้นนะครับเกมของลิเวอร์พูลก็ดูดีขึ้นแม้ว่าจะไม่ใช่เกมที่นักเตะลิเวอร์พูลหลายๆคนเล่นเกม pressing แบบหนักหน่วงเอาเป็นเอาตาย หรือว่าเข้มข้นเหมือน4นัดแรก แต่การทำงานในเกมแดนกลางเรียกได้ว่ายังคงขยันขันแข็ง คือเกมแดนกลางของลิเวอร์พูลเนี่ย พยายามที่จะทำให้บอร์นมัธไม่สามารถตั้งเกมได้ไม่สามารถเล่นตามเกมที่ตัวเองถนัดได้ จนกระทั่งลิเวอร์พูลสามารถทำประตูได้3ลูกในครึ่งเวลาแรกนะครับและมันเป็นประตูที่ฉกฉวยโอกาสแล้วขยับขึ้นหน้าเข้าทำโจมตีอย่างรวดเร็ว นี่คือสิ่งที่กุนซืออาร์เนอร์เน้นย้ำมาโดยตลอดเลยนะครับว่าถ้ามีโอกาสคุณต้องคิดเร็วทำเร็ว แล้วต้องจบสกอร์ให้ได้คือถ้าไม่ได้ ไม่เป็นไรแต่ขึ้นไปแล้วคุณต้อง ยิงประตูจะตรงกรอบจะหลุดกรอบอะไรก็แล้วแต่คุณต้องขึ้นไปแล้วเนี่ยคุณต้องลุ้นประตูให้ได้ และเห็นไหมครับ ในจำนวนประตูที่ลิเวอร์พูลทำได้เนี่ยมันได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่ นอกเหนือจากคิดเร็วทำเร็วแล้วความเข้าใจของนักเตะแต่ละคน มันก็ชัดแล้ว ว่านี่คือทีมที่กุนซืออาร์เน่อกำลังสร้างขึ้นมา แฟนเดอะค็อปได้เห็นการโยนบอลยาวจากแนวรับ จากด้านหลังจาก อิบราฮิมาโกนาเต้ แฟนเดอะคล็อปได้เห็นความฉลาด เซนส์บอลที่ยอดเยี่ยมของหลุยส์ดิอาซ แฟนเดอะคล็อปได้เห็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนดึงจังหวะอย่างสวยงามแฟนเดอะคล็อปได้เห็น ดาวิดนูนเยสปลดล็อกให้กับตัวเองเล่นชิ่ง 1-2 กับโมซาลาห์ แล้วทำให้เกมในครึ่งแรก ผ่อนคลายครับ พอขึ้นนำ 1-0 ปุ๊บ 2-0 มาเร็ว 3-0 ก็ตามมา มันเลยจบที่เกมครึ่งแรกตรงนั้นครับ แล้วครึ่งหลังเนี่ย ความเข้มข้นก็ค่อยๆลดระดับลงมา นักเตะลิเวอร์พูลดูจะผ่อนคลายมากขึ้น พยายามเน้นการครองบอลเป็นหลักในขณะที่บอลหมัดก็สู้เต็มที่เลย มุ่งมั่นในการทวงประตูคืนอย่างน้อยๆตีไข่แตกให้ได้ก็เลยทำให้พวกเขามีโอกาสมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็จบที่3-0 แฟนเดอะคอปยังได้เห็นเฟเดริโกเคียซ่า ลงมาสัมผัสเกมนานกว่าเดิมนะครับสัมผัสอยู่ประมาณ20นาทีเป็นการเดบิวต์ ประเดิมสนามต่อหน้าแฟนบอลลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ หงแดงคว้าชนะได้ตามเป้าหมายนะครับ คือแก้ตัวได้จากในเกมที่พลาดให้กับทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่ง หลังจากจบเกมเนี่ยกุนซืออาร์เนอร์เองก็ค่อนข้างพึงพอใจเรียกได้ว่าเป็นการฟื้นคืนชีพกลับมาจากที่เกมมันคุณต้องชนะ จากฟอเรสต์ส่วนในเกมนัดนี้โอเคโดนทดสอบจากทางบอร์นมัธจริงแต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็ทำได้ตามเป้า ตามแผนที่กุนซืออาร์เนอร์วางเอาไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเข้าทำประตูที่เขาต้องการแบบนี้แหละครับสำหรับลิเวอร์พูลในยุคใหม่ภายใต้การคุมทีมของกุนซืออาร์เนอร์นะครับทีนี้ไปดูประเด็นที่2บอร์นมัธ ของอีราโอล่านี่เจ๋งพอตัวนะครับแต่มันคือเครื่องตอกย้ำว่าควีวินเคเลเฮอร์ ไม่ควรจะต้องย้ายไปไหน เกมนัดนี้นะครับกุนซืออาร์เนอร์เนี่ยกำชับกำชาลูกทีมว่าให้ระวัง อย่าผลีผลามอย่าพลาดอย่าเลินเล่ออย่าประมาท คือแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านเจอกับบอร์นมัธที่ไม่ใช่กลุ่ม Big Six ก็จริง แต่มันมีบทเรียนราคาแพงแล้วนะครับกับในเกมที่แพ้คาบ้านให้กับ Nottingham Forest บอร์นมัธเองก็เป็นฟุตบอลที่เจ๋งพอตัวเป็นฟุตบอลที่มีระบบการเล่นชัดเจนเป็นฟุตบอลที่มีการเข้าทำที่แบบอันตรายเหมือนกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกครอสจากทางด้านข้าง ในการเปิดเข้ากลางเข้าที่ เส้นกรอบ18หลา ตรงเนี้ยบอร์นมัธทำได้ดีมากๆตอกย้ำในเกมที่บอร์นมัธเนี่ยพลิกสถานการณ์จากเป็นรองและเอาชนะเอเวอร์ตันลูกครอสเข้ากลางลูกครอสจากด้านซ้ายหรือว่าด้านขวามีประสิทธิภาพครับดังนั้น กุนซืออาร์เนอร์เองก็ระวังตัวเพียงแต่เห็นไหมครับ ขนาดระวังตัวแล้วบอร์นมัธยังสามารถสร้างโอกาส จากช็อต open play จากช็อตลูก set piece set play จากการที่พวกเขาไม่ได้มาตั้งรับลึก นะครับเหมือน Forest คือพยายามต่อบอลเซตบอลเซตเกมสู้กับทางลิเวอร์พูลเนี่ย แล้วก็พวกเขาก็สู้อย่างสนุกนะครับเอาตรงๆนี่คือฟุตบอลที่ ตัวผมเองส่วนตัวก็ชื่นชอบฟุตบอลของบอร์นมัธ ภายใต้การทำงานของสื่อคนนี้เหมือนกัน แล้วภาพรวมบทสรุปบอร์นมัธสร้างโอกาสในการทำประตูเท่ากับลิเวอร์พูลเลยนะครับ19 ครั้งนะครับ19 ครั้งนี่ถือว่าเยอะนะฮะ และนี่คือเกมที่ ลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนอร์โดนล่อเป้า โดนทดสอบในการป้องกันประตูมากที่สุด ในรอบ 5 เกมแรกของพรีเมียร์ลีกนะครับ บอร์นมัธมีโอกาส 19 ครั้งใช่ไหมครับส่วนในเกมอิปสวิชทาวน์ในเกมแรก โดนล่อเป้าเพียง 7 เบรนท์ฟอร์ดกับแมนยู ที่หงเจอเนี่ยโดนล่อเป้า ตลอดเกม 8 และฟอเรสต์เพียงแค่ 5 ครั้งแต่ได้ 1 ประตูแต่ในเกมนัดนี้บอร์นมัธลุ้น 19 ครั้งแต่นี่แหละครับ เมื่อบอร์นมัธทำไม่ได้ แล้วแฟนหงควรจะต้องยกเครดิตให้กับใครในเกมนัดนี้แน่นอน ควีวินเคเลเฮอร์ลูกหมีที่ทำหน้าที่เฝ้าเสาแทนพ่อหมีอลิซงเบเกอร์นะครับ จากโอกาสทั้งหมด 19 ครั้งของบอร์นมัธเนี่ย คือถ้าไม่ได้ควีวินเคเลเฮอร์ผมบอกเลยว่า แฟนบอลลิเวอร์พูลอาจจะชอกช้ำเหมือนในเกมที่เจอกับฟอเรสต์ก็ได้ พูดตรงๆนะครับควีวินเคเลเฮอร์นี่แบบ ดูหน้าละอ่อนแบบนั้นเนี่ยคือนิ่งมากนะฮะ ปฏิกิริยาว่องไวยืนตำแหน่งก็ดี ช่วย super save ในเกมนัดนี้ถึง 7 ครั้งด้วยกันนะครับ ป้องกันประตูได้ในแต่ละช็อตนี่แบบโอ้โหอะไรวะเนี่ย สุดๆจริงๆ คือเกมนัดนี้ถ้ามองถึงค่าเฉลี่ยบอร์นมัธควรจะได้ประตูอย่างน้อยๆนะครับ อยู่ที่ 2 ประตูแต่ควีวินเคเลเฮอร์นั้นทำให้ลิเวอร์พูล ยังอยู่ในเกม และยังชิงความได้เปรียบเหนือกว่าผู้มาเยือนจากแดนใต้ของอังกฤษ ดังนั้นนี่คือต้องยกเครดิตให้กับควีวินเคเลเฮอร์แบบเต็มๆเลยครับนี่ก็เป็นเครื่องตอกย้ำว่าควีวินเคเลเฮอร์เองก็เหมาะสมกับการเป็นมือหนึ่งของทางฝั่งของลิเวอร์พูลได้เช่นกัน ทีนี้ไปดูข้อที่ 3 ครับ มุมดีๆจากลิเวอร์พูลครับ เกมนัดนี้นะครับมาตรฐานของการผ่านบอลเนี่ย อาจจะลดลงกว่าใน 4 เกมแรก แต่สิ่งที่ กุนซืออาร์เนอร์ต้องการที่จะเห็นคือ เมื่อคุณผิดพลาดแล้วคุณจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไร รวมถึงการดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งฝั่งตรงข้ามเกมนัดนี้ทำได้ดีกว่าเกมกับ Forest ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดวลตัวต่อตัวภาคบนพื้นหรือลูกกลางอากาศ การ tackle ก็ดีการเก็บจังหวะ2ก็ได้การเลี้ยงกินตัวก็ทำได้ดีกว่าในเกมที่แล้ว จุดดีต่อมาหงแดงสร้างโอกาสในการยิงประตูได้ดีเห็นชัดๆว่า Big Chance ของลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่ที่ 4 ครั้งแล้วก็มาได้ 3 ประตูในขณะที่บอร์นมัธ สร้างโอกาส Big Chance ได้ 2 ครั้งแต่ไม่ได้เป็นประตูนะครับ เกมนัดนี้โมซาลาห์อาจจะดูน่าผิดหวังเฮ้ยคุณมีโอกาสยิงแต่คุณยิงไม่ได้แต่อย่างน้อย เขาก็ยังทำแอสซิสต์ดาร์วินนูนเยส ภาพรวมได้บอลน้อยกว่าใครเพื่อนแต่เขาเองวิ่งช่วยเกมรับ tackle ได้ และยิงประตูได้หลุยส์ดิอาซครับทำ2ลูกอย่างเด็ดขาดมันคือ การเสริมสร้างความมั่นใจให้กับปีกโคลอมเบียคนนี้ ที่มีคุณสมบัติครบทุกองค์ประกอบ เทรนต์มีส่วนร่วมกับการได้ประตูอีกแล้วนะครับในขณะที่ไรอันกาเฟนแบก ก็เล่นได้ดีอยู่ในมาตรฐานที่น่าพึงพอใจ และแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยการได้ประตูมากกว่าคู่แข่งในขณะที่อีลาโอราเองก็ยอมรับว่าเกมนัดนี้ ลิเวอร์พูลเด็ดขาดกว่าเล่นชัวร์กว่า สร้างความแตกต่างเมื่อมีโอกาสในการทำประตู และเป็นลิเวอร์พูลที่ มีตัวตนที่ชัดเจนนะครับนั่นคือแง่มุมดีๆที่เกิดขึ้น ทีนี้ไปดูประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 4 มองเห็นอะไรจากกุนซืออาร์เนอร์ใน 5 เกมแรก และยังรวมถึงในเกมฟุตบอลยุโรปที่เจอกับเอซีมิลานบ้างครับ ถ้านับตั้งแต่เปิดฤดูกาลเป็นต้นมานะครับในเกมพรีเมียร์ลีกทั้ง 5 เกม ผลงานคือชนะ 4 แพ้ 1 ยิงได้ 10 เสีย 2 ประตู ถามว่าพอใจไหมหรือไม่อย่างไร ผมเชื่อว่าแฟนเดอะคล็อปเองก็ได้มีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว ดังนั้นก็เชิญส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้านับว่ากุนซืออาร์เนอร์เนี่ยเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในวงการกุนซือของเวทีพรีเมียร์ลีกที่เพียบไปด้วยเสือสิงห์จริงแรด ต้องรับไม้ต่อสานต่อจากในยุคของเจอร์เก้นคล็อป ถูกคาดหวังเอาไว้เยอะ สปอตไลท์สาดส่องมาที่ตัวเขา ว่าจะเป็นของจริงหรือว่าของเทียม คำตอบตรงนั้นนะครับก็ต้องบอกเลยว่ากุนซืออาร์เนอร์ ทำผลงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับดีเกินที่คาดเอาไว้บางคนเนี่ย ปรามาสเขาไปแล้วตั้งแต่ที่เขา ถูกแต่งตั้งรับงานเป็นกุนซือของลิเวอร์พูลบอกว่า ของปลอมแน่ อยู่ไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวก็โดนไล่ออก กลางคันนั่นแหละเกมนัดนี้ไม่ต้องรอเลย ออกสตาร์ทมาไม่น่าจะผลงานดีไม่น่าจะเกาะกลุ่มหัวตารางได้แต่สุดท้ายแล้วยังไงครับก่อนเกมที่แมนซิตี้เจอกับอาร์เซนอล ลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงชั่วคราว และเท่าที่ได้เห็นนะครับ มรดกตกทอดจากเจอร์เก้นคล็อปกุนซืออาร์เนอร์เอง ไม่ได้จะลอกเลียนแบบ 100% เขาพยายามที่จะใส่จะเสริมจะเติม จะแต่งในทุกรายละเอียดที่เกิดขึ้นด้วยสไตล์อัตลักษณ์ของตัวเอง พยายามศึกษาและปิดช่องปรับปรุงในสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดพยายามในการคงสภาพที่ยอดเยี่ยมของนักเตะแต่ละคนพยายามที่จะเติม อะไรในหลายๆสิ่งหลายอย่างเพื่อให้นักเตะคนคนนั้น มีประสิทธิภาพที่มากขึ้น 5 นัดที่ผ่านมามันชัดเจนมากว่ากุนซืออาร์เนอร์เป็นบุคคลเป็นกุนซือที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับ และมุ่งมั่นที่จะพาลิเวอร์พูลเนี่ยก้าวไปอยู่ในจุดที่ใช่ให้ได้ รูปแบบการเล่นสไตล์ character มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนมีสไตล์เป็นของตัวเองและก็ดูเหมือนว่าจะได้รับความร่วมมือจากนักเตะของลิเวอร์พูลแทบจะทุกคนเลยนะครับดังนั้นนี่คือสัญญาณบวกนะครับสัญญาณบวกนะครับแต่ว่ามันยังมีอะไรที่ต้องแก้ไขกันต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องของเกมรับมันมีข้อเปราะบางอยู่ตรงนั้นครับแต่มันแก้ไขกันได้ถ้าหากได้ทำงานร่วมกันมากขึ้นซ้อมกันมากขึ้น เปิดอกสร้างความเข้าใจกันมากขึ้นนะครับดังนั้นแฟนเดอะคล็อปก็ต้องอดทนกับกุนซืออาร์เนอร์ในการที่จะสร้าง ทีมของเขานะครับให้ กลายเป็นทีมที่เขาต้องการ ได้แบบสมบูรณ์แบบจริงๆนะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ